คุณหมอเริ่มจากขาก่อนนะคะ ตรงเลยน่องลงไปอ่ะ คุณหมอก็ปักเข็มปึ๊ก แล้วก็หมุนหมุน คือความรู้สึกแรกคือมันเหมือนโดนไฟช็อต แต่ช็อตแบบ เหมือนเราจิ้มจิ๊ดเดียวอะ ซ่าซ่าช็อตช็อต แต่กระตุกนะ มีแอบกระตุกขึ้นมาตึ๊ก หมอก็ถามว่ารู้สึกไหม รู้สึกค่ะ รู้สึกเหมือนไฟช็อต โอเค หมอก็หมุนต่อ เสร็จแล้วก็ปักอีกเข็มหนึ่งตรงหลังเท้า ข้างด้านในของหลังเท้าอะค่ะ แล้วก็สองข้าง สองข้างทำเหมือนกัน4เข็ม ก็เริ่มแบบ คือรู้สึก นิดนิด ครั้งแรกเนี่ยที่ไปอะ คนที่ฝังเข็มครั้งแรกเขาจะยังไม่ใช้ไฟฟ้ากระตุ้นนะคะ จะเป็นการปักเข็มฝังเข็มไว้เฉย โอเค 4เข็มเรียบร้อย แล้วก็คุณหมอก็เปิดท้องมานะคะ แล้วก็ฝังเรื่องฮอร์โมน ก็จะเป็นตรงใต้สะดือเนี่ย ประมาณ ความรู้สึกตอนนั้น <laughs> ประมาณ4เข็ม 4-5 เข็ม ปักลงไป ปัก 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 ปักด้วยความรวดเร็วค่ะ คือรู้สึก แต่แทบไม่รู้สึกอ่ะ ก็แบบปักเสร็จ ก็เริ่มนับในใจ 38 เข็ม ขา4 ท้องประมาณ5 ที่เหลือเกือบ 30 หรือ 30 บนหน้าพระเจ้า โดนปักขา ปักท้องไปแล้วดิ้นไม่ได้แล้ว แอะ ยอม <laughs> หมอก็ขึ้นมาแบบ เริ่มตรงหน้าผากก่อน พยาบาลก็แกะ หมอก็ ตรงหน้าผากเนี่ย ประมาณ 6 มั้ง ไม่รู้แหละ แต่มันไม่ค่อยเจ็บอะ ตรงนี้เหมือนมันไม่ค่อยมีเส้นประสาทหรือไงไม่รู้ <laughs> ก็ปักลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ลามมาตรงนี้ เริ่มมาข้างแก้ม ข้างแก้มแล้วก็ตรงกราม ตรงช่วงกราม ก็จะมาเจ็บที่แบบเจ็บ เจ็บจี๊ดนะ เจ็บเจ็บเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงแก้มเนี่ย แถวเนี้ย แล้วก็ตรงใกล้ๆตาคือเหมือนคิดเอาเองนะว่าเป็นการลดริ้วรอย เนี่ย ตรงแถวเนี้ย เหมือนมันใกล้เนื้อเยื่อ มันก็เจ็บๆอะ จนเสร็จแล้ว หมดแล้ว เต็มหน้าแล้ว คือมองแบบหางตาอย่างเงี้ย เราจะเห็นเข็มประมาณเนี้ย มองเห็น แต่นอนแบบว่า โอเค คุณหมอพยาบาลออกไปหมด ปิดม่านปุ๊บ ให้เราอยู่อย่างสงบ แล้วก็เกรงๆไง ก็แบบ ไม่กล้าขยับตัว มันไม่จบแค่นั้น อยู่ในห้องแอร์อากาศเย็น อีนี่อยากจาม <laughs> โอ้ ก็ ยังไงอะเข็มเต็มหน้าเลย พยายามแบบจามไม่ได้ ยังไงก็จามไม่ได้ เอามือแบบว่าอย่างเงี้ย ลอดเข็มเข้ามาแล้วก็ปิดจมูกตัวเองแบบ อย่าจามนะ สุดท้ายผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็นอนฝังเข็มเนี้ยมาประมาณ 30 นาทีนะ 30 นาที เตรียมกล้องไว้ในกระเป๋าแหละ กระเป๋าเสื้อกันหนาว แล้วก็เลยเอามากด ปั๊ก ถ่าย เก็บรูปมา เดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปให้ดู ซึ่งถ้าใครกลัวก็ผ่านตรงนี้ไปนะ คุณพยาบาลก็บอกว่าถ้าเกิดคนที่หน้าเป็นรอยง่ายเนี่ย มันก็จะทำให้เป็น รอยเขียวช้ำหรือ เป็นจุดเลือดเลือดแห้งๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่เผอิญว่า หน้าเนี่ย หน้าเราจะเป็นแบบว่าสะเก็ดน่ะ มันเป็นสะเก็ดแล้วมันก็สะเก็ดหลุดๆไป วันนี้ไม่เห็นอะไรเลยนะคะ นี่เพิ่งทำมา วันหนึ่ง ความรู้สึกครั้งแรกเนี่ย หลังจากผ่านมาคืนนึงแล้วเนี่ยนะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า คือเหมือนหน้ามันเรียบขึ้นน่ะ แล้วคุณหมอบอกว่าไอ้ช่วงระยะเวลาที่ทำนะคะ ช่วงปรับฮอร์โมนน่ะมันจะไม่เป็นสิวเลย ซึ่งอันเนี้ยต้องรอดูผลระยะยาวต่อไป ก็แต่เมื่อคืนน่ะมาร์ควิตามินซีไว้ด้วย ก็เลยไม่รู้ว่ามัน ทำงานผสมผสานกันหรือเปล่า ไม่แพงเลยค่ะ ครั้งละ 300 บาทนะคะ ทุกโรคในการทำเนี่ย อย่างของคนนี้เนี่ยทำหลายอย่างก็ 300 นะคะ ก็จะมี ค่าทำบัตรเนี่ย 50 บาท ค่าบริการผู้ป่วยนอก 50 บาท ค่าบัตรโรงพยาบาล 20 บาท เพราะว่า ฟี่ไม่ได้เบิกนะคะ โรงพยาบาลเนี้ยเบิกได้ด้วยสำหรับคนที่เขาเบิกได้ ข้าราชการหรือประกันสังคมหรือ อะไรอย่างเงี้ย เบิกได้ แต่ของเราไม่ได้เบิก ก็เสร็จสิ้นทั้งหมด 300 รวมเป็น 370 บาท ซึ่งถือว่าก็ไม่แพง ไม่แพงเลย แล้วก็การ ที่จะเห็นผลอย่างชัดเจนเนี่ย มันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ บางคน 2 ครั้ง 3 ครั้ง 5 ครั้งก็เห็นผลในแต่ละโรคแล้ว แต่ว่าจะให้เต็มคอร์สจริงๆเนี่ยคือ 10 ครั้ง อย่างเช่นนอนกรนหรือเลิกบุหรี่เลิกเหล้าเนี่ย ก็ต้องยาว 10 ครั้ง แต่ว่าอาการมันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ สำหรับการปรับฮอร์โมนเนี่ย คุณหมอก็บอกว่าประมาณ 3 ครั้งหรือ 4 ครั้งเนี่ย ก็จะดีขึ้น ก็ จบแล้วสำหรับประสบการณ์โหนมันฮาก็ เอาไว้ ทำเต็มคอร์สเมื่อไหร่ผลเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันนะคะ